ห้า วิธีแก้อาการเมาค้าง วิธีที่หนึ่ง ดื่มน้ำเปล่ามากๆ เพราะน้ำเปล่าจะช่วยให้ร่างกายของเราขับแอลกอฮอล์ออกมาทางปัสสาวะได้มากขึ้น พอแอลกอฮอล์ถูกขับออกไปมากขึ้น เราก็จะรู้สึกดีขึ้นนั่นเอง สอง กินอาหารเครื่องดื่มที่มีรสเปรี้ยว เช่น น้ำมะนาว น้ำส้ม หรือผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวก็ได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าความเปรี้ยวจะลดอาการคลื่นไส้อาเจียน และที่สำคัญวิตามินซียังทำให้ร่างกายเรารู้สึกกระปรี้กระเป๋าขึ้นได้ค่ะ สาม กินของร้อน กินโจ๊กร้อนๆ ก๋วยเตี๋ยวร้อนๆ ข้าวต้มร้อนๆ หรือการจิบชามะนาว ชาร้อน ชามิ้นท์ หรือถ้าจะกินกาแฟควรที่จะดื่มน้ำตามให้มากๆนะคะ เพราะขณะที่เราดื่มแอลกอฮอล์ ร่างกายก็ปัสสาวะบ่อยอยู่แล้ว กาแฟก็จะเป็นตัวที่ช่วยขับปัสสาวะได้ดีอีกตัวหนึ่ง จึงทำให้ร่างกายเราอาจจะขาดน้ำได้นะคะ สี่ ดมกลิ่นหอมหรือน้ำมันหอมระเหย จะช่วยทำให้เราลดอาการคลื่นไส้อาเจียน ทำให้เรารู้สึกดีขึ้นได้นะคะ ห้า พักผ่อนให้เพียงพอ แต่ไม่ควรนอนตลอดทั้งวัน ควรที่จะลุกขึ้นมาสูดเอาออกซิเจน เพราะออกซิเจนจะช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบเมตาบอลิซึม ทำให้ร่างกายเรารู้สึกกระปรี้กระเป๋าขึ้นมานะคะ